มาดูการต่อสายเพลทสวิตช์ไฟ 2 ระบบให้กับแอมป์จิ๋วนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่แบตเตอรี่นะฮะสายสีแดงเป็นบวกสายสีดำเป็นลบ จะต่อสายจากแบตนะครับมาหาแจ็ค DC ชาร์จก่อนนะฮะตามรูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการต่อสายจากแบตนะครับ สายสีดำเป็นลบสายสีแดงเป็นบวกนะฮะต่อมาเข้าขาสวิตช์3ทางขาบนนะครับ และก็วัดโวลต์แบตนะครับ จะต่อออกจากขาสวิตช์3ทางขาบนนะครับ ตามรูปนะฮะตอนนี้เราก็ได้ไฟแบตแล้วนะครับ ไฟจะออกจากขากลางนะครับ สายสีแดงจะมาผ่าน main switch on off ก่อนที่จะมาเข้าแอมป์จิ๋วนะครับ นี่นะฮะ และก็สายสีดำที่ออกจากขากลางก็ผ่านมาเข้าขั้วลบของ ไฟเลี้ยงแอมป์จิ๋วเลยนะครับแจ็ค DC ของแอมป์จิ๋วนะฮะไฟบ้าน AC 220 โวลต์จะต่อออกจากขั้วแจ็ค AC นะครับ สายสีน้ำตาลเป็นสายลายนะครับ มาเข้าขาสวิตช์ ตัดต่อไฟ AC นะครับ เข้าขาขวามือนะครับ แล้วก็จะออกจากขากลางนะครับ มาหาขาลายของ Switching Power Supply และก็ต่อสายสีน้ำเงินนะครับ ออกจากขั้ว AC นะครับ มาเข้าอีกข้างหนึ่งของสวิตช์ขาริมสุดนะครับจำสายน้ำเงินขา neutral นะครับ ออกมาหา Switching Power Supply นะครับ ซึ่งเป็นสาย neutral นะครับ ต่อขา ground ไฟ AC สายสีเขียวนะครับ มาเข้าขา ground ของ Switching Power Supply และต่อสายไฟ DC Output จาก Switching 24 โวลต์นะครับ และต่อวัดโวลต์ที่มากับเพลทนะครับ มาเข้าขาล่างที่ออกจาก switching นะครับ ตัวนี้จะเป็นวัดโวลต์ที่จะวัดไฟจาก switching นะครับ เราจะมีวัดโวลต์อยู่ 2 ตัวนะครับ วัดโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ และก็วัดโวลต์จาก switching นะครับ ซึ่งเป็นไฟ DC เหมือนกันนะฮะ ขากลางของสวิตช์3ทางก็จะเป็นตัวเลือก select นะครับ ว่าเราจะเลือกจากไฟ switching ที่มาจากไฟบ้าน หรือว่าไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ และนี่ก็คือวิธีการต่อสวิตช์2ระบบนะครับ เพลทสวิตช์ไฟ 2 ระบบนะครับ ในส่วนของไฟ AC 220 โวลต์จะมีความอันตรายนะฮะ เวลาเราต่อเราก็ควรที่จะหุ้มท่อหดดีๆนะครับ และก็เวลาเสียบปลั๊กเนี่ยเราจะต้องไม่มาสัมผัสโดนตรงนี้นะฮะ อันตรายนะครับไฟ 220 โวลต์ AC